นิยายเรื่อง เทใจใส่รัก ตอนที่หก วีรกรลอบมองผู้ชายข้างกายใบหม่อนเงียบๆไม่รู้ว่าหมอนั่นแอบชอบน้องมานานแค่ไหนแล้วแต่ที่รู้ๆเขาคิดว่ารอยยิ้มของเธอที่กำลังแบ่งปันให้กับคนรอบข้างมันมีผลเสียก็วันนี้นี่เองพี่โน้ตไม่ต้องเกรงใจหรอกค่ะเมื่อก่อนช่วยเหลือหม่อนไว้ตั้งเยอะอีกอย่างมันก็เรื่องแค่นี้เองถ้าหม่อนว่าแบบนั้นพี่ก็จะไม่เกรงใจแล้วนะตรีภพส่งยิ้มให้กับคนตัวเล็กก่อนจะเหลือบมองชายหนุ่มร่างสูงที่ยืนอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลแล้วก็พบว่าตัวเองโดนจ้องอยู่ก่อนแล้ว หม่อนเป็นเจ้ามือเองค่ะคนที่ไม่รู้เรื่องราวอะไรส่งยิ้มหวานให้หนุ่มรุ่นพี่วันนี้พี่โน้ตว่างหรือเปล่าคะไปวันนี้เลยก็ได้หม่อนรู้สึกหิวแล้ว วันนี้เหรอคงจะไม่มีอะไรตรีภพได้แต่คิดในใจพี่ชายก็คงจะห่วงน้องสาวตามประสา ได้สิวันนี้เลยก็ได้ชายหนุ่มยิ้มรับข้างในใจกำลังลิงโลดที่สาวน้อยยอมเปิดโอกาสให้โอเคเลยค่ะพี่พลิกไปด้วยกันนะความดีใจเมื่อครู่ลดลงฮวบเมื่อใบหม่อนหันไปชวนพี่ชายตัวเองไปสิไปก็ได้หญิงสาวย่นหน้าเล็กน้อยเมื่อวีรกรทำเหมือนไม่เต็มใจตอบแต่เหมือนจะเห็นว่าเธอทำหน้าตามูทู่เขาจึงได้แต่หัวเราะเรานี่นะทำไมชอบทำหน้าแบบนี้ตลอดทำไมล่ะเขาไม่น่ารักหรือยังไง วีรกรส่ายหน้ายิ้มยิ้มไปกันเลยไหมครับคุณหมอสุดหล่อหันไปถามตรีภพที่ยืนมองด้วยสายตาแปลกๆวีรกรยกยิ้มที่มุมปากผางลูบศีรษะคนข้างๆ ใบหม่อนคงจะพาคุณโน้ตไปที่ร้านโปรดยังไงรบกวนขับรถตามมาก็แล้วกันนะครับ ได้เลยครับตรีภพตอบอย่างสุภาพรอยยิ้มเมื่อครู่คืออะไรและคำพูดนั้นกำลังบอกเป็นนัยๆว่าไม่อนุญาตให้เขาไปด้วยแต่ให้ขับรถตามไปต่างหากตามมานะคะพี่โน้ตได้ครับใบหม่อนฉีกยิ้มกว้างแล้วดึงมือวีรกรไปอีกทางตรีภพมองแผ่นหลังของชายหญิงคู่นั้นก่อนจะสะบัดไล่ความคิดแปลกๆออกไป หรือเขาจะคิดมากไปเองนะพี่พิกรู้ได้ยังไงว่าเขาจะไปที่ร้านนั้นเสียงสายเอ่ยขึ้นขณะที่อีกฝ่ายเปิดประตูข้างคนขับให้สมกับเป็นวีรกรเป็นสุภาพบุรุษเสมอต้นเสมอปลายมีหน้าล่ะสาวๆถึงได้ดูเพ้อฝันและหลงไหลกันนัก ตัวเลือกของเรามีแค่สองร้านร้านหนึ่งคือคุณแม่ของเราส่วนร้านที่สองก็คือร้านที่พี่ชอบพาไปกินบ่อยๆรู้ดีจังเลยนะคะเหมือนมานั่งในใจเขาเลยแบบนี้เขาจะโกหกพี่พลิกได้หรอหลายครั้งที่เขานึกสงสัยว่าคนตรงหน้าเคยรับรู้อะไรบ้างหรือเปล่าและก็คิดว่าใบหม่อนนั้นไม่เคยรู้อะไรเลยจริงๆอย่างคำพูดของเธอเมื่อครู่ทำเอาหัวใจของเขาสั่นไหวเราโกหกพี่อยู่บ่อยๆไม่ใช่หรือยังไง ใช้หลังมือเคาะหน้าผากมนอย่างไม่แรงนักแต่เจ้าตัวนั้นร้องอดครวญราวกับโดนตีอย่างหนัก เจ็บนะเนี่ยนี่ไงกำลังโกหกอยู่ชัดๆชี้หน้าคนตัวเล็กคาดโทษไว้หนึ่งอย่าง เป็นอะไรคะเหนื่อยเหรอพี่พลิกจะไม่ไปกับเขาก็ได้นะเขาไม่บังคับเดี๋ยวเขาขับไปเองก็ได้ใบหม่อนมีสีหน้าวิตกกังวลยกมือขึ้นอังหน้าผากคนตัวโต เป็นหมออย่าปล่อยให้ตัวเองป่วยนะคะรักษาคนอื่นได้แต่ก็อย่าลืมดูแลตัวเองบ้าง วีรกรมองน้องน้อยแล้วก็ส่งยิ้มไปให้ขวามือเล็กๆขึ้นมากุมแล้วออกแรงบีบมันเบาๆ เรานี่นะไม่เคยรู้อะไรจริงๆทำไมชอบทำตัวมีความลับพี่พลิกเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยมือบางดึงชายเสื้อพี่ชายตัวเองเอาไว้เมื่อเขากำลังจะผละตัวไปทางอื่น เขาทำพี่พลิกเหนื่อยเหรอเห็นถอนหายใจตั้งหลายรอบถ้ากลัวพี่เหนื่อยก็อย่าดื้อสิก่อนอื่นเลิกดึงเสื้อก่อนเลยพี่โน้ตของเราคงจะคอยแย่แล้วสรุปไปกับเขาใช่ไหมก็ต้องไปกับเราสิพี่ไม่ยอมให้หม่อนขับรถไปคนเดียวหรอกนะ ไม่ยอมให้เธออยู่กับตีภพสองต่อสองแน่ๆให้ตายยังไงก็ไม่มีวัน ดีจังมีคนขับรถให้หญิงสาวหัวเราะคิกคักชอบใจ วีรกรได้แต่อมยิ้มแล้วก็ยีผมด้วยความหมั่นเคี้ยวเย่ตัวแสบของเขาเมื่อไหร่จะรู้ตัวสักทีนะณร้านอาหารบรรยากาศน่าผ่อนคลายเพราะโต๊ะที่นั่งอยู่นั้นเห็นทั้งวิวภูเขาอีกทั้งลมยังพัดมาอย่างเย็นสบายมีเสียงเพลงเปิดเบาๆอย่างนุ่มหูแต่ทำไมตีภพถึงได้รู้สึกว่าตัวเองกำลังลีบลงเรื่อยๆเขาไม่เคยคิดไปเองกับสายตาบางอย่างที่วีรกรส่งมาให้ตอนที่มองเขานั้นจะแฝงไปด้วยความดุดันแม้ว่าใบหน้าจะยิ้มแย้มก็ตามแต่เมื่อใดที่ใบหม่อนเอ่ยปากเรียกชายหนุ่มจะรีบหันไปคุยด้วยแววตานั้นประกายทอแสงอบอุ่นจนเขารู้สึกขนลุกไปในตัว คนอะไรปรับเปลี่ยนแววตาได้ในพริบตาเดียว พี่โน้ตสั่งเลยนะคะห้ามเกรงใจหม่อนเชียวสาวในดวงใจเงยหน้าจากเมนูขึ้นมาส่งเสียงบอกเขาด้วยรอยยิ้มที่สดใส ตรีภพไม่สามารถลากสายตาออกจากวงหน้างามได้จริงๆก็แค่ไม่อยากเลื่อนไปมองวีรกรเพราะเขารู้สึกอึดอัด รู้มาว่าเป็นหมออยู่โรงพยาบาลเดียวกับบิดาของใบหม่อน แล้วก็ไม่รู้ว่าคนเป็นหมอนี่จะแอบจิตเหมือนในหนังหรือเปล่าหากเขาเผลอทำอะไรให้วีรกรไม่ชอบใจขึ้นมาแค่คิดก็สยองแล้ว ครับพี่พีคกินอะไรดีคะคนตัวเล็กเอนตัวหาพี่ชายหมูมะนาวดีหรือเปล่าพี่พลิกชอบกินนี่ มาเอาใจพี่จะให้พี่จ่ายใช่หรือเปล่าเนี่ย ก็เผื่อเงินเขาไม่พอมีอยู่แค่พันห้าเองนะสงสัยลืมกระเป๋าเงินไว้ที่บ้านแน่ๆเลยค่ะใบหม่อนป้องปากกระซิบที่ข้างหูเสียงเบาแต่วีรกรกลับส่ายหน้าไปมาราวกับไม่เชื่อจริงๆนะเขาไม่ได้สะพายกระเป๋ามาด้วยสงสัยวันนี้จะได้มีคนล้างจานอ๋อพี่โน้ตใช่ไหมคะเธอยืดตัวกระซิบถามอีกครั้งแถมยังหัวเราะคิกคักจนวีรกรอยากจะตีให้หายดื้อเดี๋ยวเธอเยตัวดีเขาพยายามกลั้นขำกับสิ่งที่ใบหม่อนพูดมาหากตรีภพได้ยินเข้างานนี้อาจจะมีคนต้องหลั่งน้ำตา จดไปเลยนะหมูมะนาวคุณตรีภพทานอะไรดีครับจะได้ให้น้องจด ผมขอปลาเก๋าราดพริกก็แล้วกันครับนอกนั้นอะไรก็ได้ผมทานได้ทุกอย่างตรีภพพูดอย่างระมัดระวังมองหญิงสาวด้วยสายตาที่ละห้อยเมื่อใบหม่อนนั้นเอนตัวเข้าหาวีรกรอีกครั้ง สองคนนี้เป็นพี่น้องกันตรีภพท่องคำนี้ย้ำๆแต่ไม่ใช่พี่น้องแท้ๆไม่เกี่ยวข้องกันทางสายเลือดถ้าอย่างนั้นสิ่งที่เขาคิดอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเหลือบมองคุณหมอหนุ่มที่กำลังใช้สายตาไล่มองเมนูที่กำลังถือ วีรกรนั้นหวงใบหม่อนเกินเหตุไม่แสดงออกมาตรงๆแต่ใช้สายตากดดันเขาสุดฤทธิ์ผู้ชายด้วยกันมองออกว่าอีกฝ่ายรู้สึกอย่างไรกับผู้หญิงที่ตัวเองหมายปองมีอะไรจะคุยกับผมหรือเปล่าครับตรีภพสะดุ้งเมื่อจู่ๆคนที่โดนแอบมองเงยหน้าขึ้นถามวีรกรยกยิ้มที่มุมปากหรือคุณตรีภพอยากจะเพิ่มรายการอาหารกันอ๋อไม่ล่ะครับรอยยิ้มเมื่อครู่มันหมายความว่าอย่างไร ถ้าอย่างนั้นผมส่งรายการอาหารให้พนักงานเลยนะครับถ้าคุณตรีภพอยากจะสั่งอะไรเพิ่มก็จัดเต็มได้เลยชายหนุ่มรุ่นน้องพยักหน้ารับแถมยังยิ้มเจือนๆทำให้วีรกรอารมณ์ดีขึ้นมานิดนึงยิ้มอะไรคะใบหม่อนหันไปถามอยู่ๆก็ยิ้มออกมาไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ไม่มีอะไรลมเย็นดีน่าอาหารมื้อเย็นดำเนินไปด้วยความอึดอัดจนใบหม่อนนั้นรู้สึกได้เพราะตรีภพออกอาการเกร็งๆเกินกว่าปกติอาจเป็นเพราะไม่ได้สนิทกับวีรกรหากไม่สนิทกันชายหนุ่มจะดูเป็นคนเงียบขรึมไม่ค่อยชวนคุยสักเท่าไหร่นักพี่โน้ตทานนี่นะคะอร่อยดีรับของหวานไหมคะเดี๋ยวหม่อนจะขอเมนูพนักงานให้ ก็ดีครับพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะวีรกรบอกคนเป็นน้องซึ่งเธอพยักหน้าตอบรับส่วนตรีภพมีสีหน้าที่ดีขึ้นคล้ายกับว่าหากไม่มีเขาอยู่ร่วมโต๊ะมันน่าจะดีกว่าคงอยากจะมีเวลาส่วนตัวกับยายตัวแสบของเขาละสิ เอาเถอะยังไงก็เชื่อว่าใบหม่อนคงจะไม่หลงคารมคนอื่นง่ายๆ วีรกรเดินออกมาตามทางยอมรับว่าช่วงนี้เหนื่อยๆตั้งแต่กลับมาอยู่ที่นี่แทบไม่มีวันไหนที่ไม่ได้คุยหรือไม่ได้เจอหน้ากับใบหม่อนได้ยินเสียงใสๆที่ชอบอ้อนได้เห็นหน้านวลที่ชอบทำหน้ามุ่ยยามโดนเขาดุต่อให้เหนื่อยแค่ไหนเขาก็ยอมหมอวีเจ้าของชื่อหยุดเดินค่อยๆหันไปหาคนที่เปล่งเสียงเรียกออกมาแล้วก็พบว่าเป็นเอมิกากับเพื่อนๆเหมือนหญิงสาวจะหันไปพูดบางอย่างกับเพื่อนก่อนที่สองคนนั้นจะเดินเข้าไปด้านใน วันนี้วันหยุดเหรอครับอิมใช่ค่ะบังเอิญจังเลยนะคะไม่คิดว่าจะเจอกันที่นี่ย้ายไปทำงานที่ใหม่เป็นยังไงบ้างคะหมอวีนี่มันก็จะสองเดือนแล้วที่วีรกรย้ายไป สองเดือนที่เธอไม่ได้เจอหน้าเขาเลยสักครั้งใช่ว่าความเจ็บปวดจะลดลงไม่เลยสักนิดพอได้เห็นหน้าชายหนุ่มอีกครั้งหัวใจกลับเต้นแรงเหมือนเดิมเสมอนั่นหมายความว่าเธอยังไม่เคยหยุดรักวีรกรและเธอก็ยังแอบหวังลมๆแล้งๆต่อไป ดีครับไม่มีปัญหาอะไร อิ่มสบายดีหรือเปล่า จะบอกว่าสบายดีก็พูดได้ไม่เต็มปากนะคะ เอมิกายิ้มเศร้าเหมือนเรี่ยวแรงหดหายเมื่อก่อนเธอตื่นเต้นทุกครั้งที่ต้องอยู่เวรดึกๆหรือมีความสุขทุกครั้งที่ได้เข้าเวรพร้อมกับคนตรงหน้าแต่พอเขาย้ายไป คล้ายกับว่ากำลังใจหดหายไป เธอรู้ว่ามันไม่ถูกต้องที่แยกแยะเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานไม่ได้แต่ชีวิตของเธอนั้นเคยอยู่ใกล้กับวีรกรมาโดยตลอด เป็นอะไรหรือเปล่าครับงานหนักเกินไปหรอยังไงก็พักผ่อนบ้างนะไม่สบายขึ้นมาจะแย่เอาเราเป็นหมอต้องเริ่มรักษาจากตัวเองก่อนเขาก็เป็นแบบนี้เสมอถ้อยคำห่วงใย มาพร้อมกับใบหน้าที่อบอุ่นแถมรอยยิ้มอันทรงเสน่ห์ ขอบคุณมากนะคะหมอวีอิ่มดีใจที่เราได้เจอกันอีกครั้งนี่ก็จะสองเดือนแล้วที่เราไม่ได้เจอกันวีรกรยิ้มเล็กน้อยจับได้บางอย่างว่าเอมิกากำลังรู้สึกอย่างไร เร็วเหมือนกันนะครับเผลอแป๊บเดียวเองหมอวีคงจะทำงานเพลินจนลืมเวลาไปหมดเอมิกามองซ้ายมองขวา มากับใครคะเนี่ยครอบครัวเหรอคะถ้าเป็นแบบนั้นจะได้มีโอกาสเข้าไปไหว้และทำความรู้จักกันอีกสักครั้ง ไม่ใช่หรอกครับผมมากับใบมอนแล้วก็เพื่อนของเขานะครับนี่กำลังจะไปห้องน้ำแต่มาเจออิมเสียก่อนคนถามหน้าเสียไปพักหนึ่งเมื่อได้ยินคำตอบที่ปวดหัวใจ แต่ก็ยังพยายามยิ้มแม้ว่ามันจะเจือนมากแค่ไหนก็ตามใจหนึ่งก็อยากเห็นคนที่วีรกรรักแต่อีกใจ ก็ไม่รู้ว่าจะทำใจได้หรือเปล่าหากเจอหน้าผู้หญิงคนนั้น เราจะมีโอกาสเจอกันอีกไหมคะหมอวี ถ้าว่างๆ อิมไปเที่ยวหาที่ไร่ได้หรือเปล่าคะ ยินดีต้อนรับครับ โทรมาบอกผมก่อนก็ได้ แล้วก็ฝากชวนไอปีมาด้วย ไว้อิมจะโทรหานะคะ คงต้องตามไปสมทบเพื่อนๆแล้ว ไว้เจอกันค่ะหมอวี แค่นี้เธอก็ดีใจแล้ว อย่างน้อยๆ วีรกรก็ไม่ปฏิเสธที่จะเปิดโอกาสให้เธอเข้าหา เราอาจจะยังเป็นเพื่อนกันได้ เท่ากับว่ายังมีช่องว่างได้ใกล้ชิด ภายภาคหน้าจะเป็นอย่างไร เธอจะลองพยายามอีกสักครั้ง เอมิกาเรียกกำลังใจให้กับตัวเอง ก่อนจะเป็นฝ่ายหันหลังให้วีรกรก่อน เธอรู้สึกได้ว่ามีสายตาของเขาจับจ้องมาที่เธอ แต่ไม่สามารถล่วงรู้ได้เลยว่าเขาคิดอะไรอยู่กันแน่ ทางนี้อิม เพื่อนๆของเธอที่ไปจับจองโต๊ะกวักมือเรียก ในขณะที่เดินผ่านโต๊ะข้างๆ เธอกลับได้ยินบางอย่างที่ชวนให้หัวใจกระตุกวูบ หม่อนกับคุณพลิกเป็นแค่พี่น้องกันจริงๆเหรอครับ คำถามของผู้ชายคนหนึ่งที่นั่งตรงข้ามผู้หญิงที่เธอกำลังมอง เอมิกาไม่แน่ใจว่าใช่คนที่เธอคิดไว้หรือเปล่า ใบหมอน คนที่เธอมองอยู่เป็นหญิงสาวที่หน้าตาค่อนข้างดี อาจเพราะไม่ได้แต่งหน้าหรือทำผมแต่งตัวดีๆ จึงไม่เหมือนสาวสมัยใหม่ทั่วไป เอมิกาหลบสายตาแทบไม่ทัน เมื่อหญิงสาวหันมามองและสบตาเธอ สีหน้าของเจ้าตัวนั้นดูสงสัยเล็กน้อย นั่งเลยอิม พวกฉันสั่งอาหารเรียบร้อยแล้วนะ แกจะกินอะไรก็สั่งไปเลย ที่นั่งของเอมิกา คือที่นั่งติดกับใบมอน ซึ่งหันหลังชนกัน ตัดสินใจสั่งอาหารไปเพียงแค่อย่างเดียว โดยสุ่มๆเลือกไป เพราะอยากจะฟังบทสนทนาของคนด้านหลังมากกว่า พี่โน้ตว่ายังไงนะคะ ตอนที่พี่เจอกับเขาครั้งแรก หม่อนบอกว่าคุณพลิกเป็นพี่ชายของหม่อน ใช่ค่ะ พี่พลิกคือพี่ชายของหม่อน แปลกใจอะไรเหรอคะ ไม่ พี่หมายถึงคิดกันแค่พี่น้องจริงๆใช่ไหม ไม่ใช่เชิงชู้สาวน่ะ พี่โน้ตพูดอะไรของพี่คะ หัวใจของเอมิกาเต้นกระหน่ำกับสิ่งที่ได้ยิน แม้จะได้ยินไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ก็พอจับใจความได้ นี่หรือเปล่าที่วีรกรบอกว่าเป็นเพื่อนของใบมอน ผู้ชายคนนั้นคงจะไม่ใช่แค่เพื่อน แต่เป็นคนที่กำลังแอบรักมากกว่า เธอจับได้จากน้ำเสียงของเขา ก็เหมือนกับเธอที่ตกอยู่ในสถานะเดียวกัน พี่สารภาพตรงๆว่าพี่ชอบมอน ถ้าคุณพลิกกับหมอนเป็นแค่พี่น้องกันจริงๆ หมอนจะพอให้โอกาสพี่ได้หรือเปล่าครับ ไหนตอนนั้นวีรกรบอกว่าอีกฝ่ายรับรู้ว่าเขารัก หากใบหมอนรู้ทำไมถึงตอบผู้ชายคนนั้นว่าความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับวีรกรเป็นแค่พี่น้องกัน หรือจริงๆแล้ววีรกรแค่ตั้งใจอยากจะตอบปัดๆก็เท่านั้น อิมเหม่ออะไรน่ะเป็นอะไรหรือเปล่า เอมิกาโดนสะกิดจนตื่นจากภวังค์สายตาของเพื่อนๆจับจ้องมาที่เธอด้วยความสงสัย แกคงจะเหนื่อยวันหยุดแทนที่จะได้พักผ่อนโอเคไหมเนี่ยโอเคสิไม่ได้เป็นอะไรแค่เบอร์เบอร์น่าส่งยิ้มให้กับเพื่อนก่อนที่อาหารที่สั่งจะทยอยเสิร์ฟลงบนโต๊ะ เอมิกาเม้มปากเข้าหากันแน่นพอเริ่มไม่ได้ยินว่าสองคนนั้นคุยอะไรกันและไม่ได้ยินว่าใบหม่อนตอบไปว่าอย่างไร มารู้อีกทีก็ตอนที่หันหลังกลับไปมองพบว่าวีรกรนั้นกลับมานั่งที่โต๊ะแล้วภาพที่ทำเอาเธอปวดใจแปลบๆแน่นอนว่าเขานั่งข้างๆใบหม่อนแต่ชายหนุ่มใช้แขนวางพาดไว้กับเก้าอี้ตัวยาวคล้ายกอดผู้หญิงคนนั้นจากฐานด้านหลังไปโดยปริยาย พี่พลิกกินนี่สิเมนูนี้เมนูเด็ดมาคราวหน้าเราต้องสั่งกันอีกนะคะ วีรกรพยักหน้ารับแล้วกินของที่น้องตักให้เขาไม่รู้ว่าทำไมคนตัวเล็กอารมณ์ไม่ดีหรือเปล่าทำไมหัวคิ้วถึงได้ชนกันแบบนั้นพี่ว่าพี่กลับก่อนดีกว่าลืมไปว่าต้องแวะซื้อของให้แม่น่ะจู่ๆตรีภพก็เอ่ยปากขอตัวกลับอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยชายหนุ่มรุ่นน้องโครงศีรษะให้เขาเล็กน้อยค่ะขับรถกลับดีๆนะคะ ไว้เจอกันคราวหน้าครับคุณตรีภพ ได้ครับ หลังจากตรีภพกลับไปแล้ววีรกรก็ปล่อยเวลาเอาไว้ตั้งใจจะถามคนข้างๆว่าเกิดอะไรขึ้นถึงได้ดูหงุดหงิดแต่คิดว่าเอาไว้ถามอีกทีก็แล้วกันกลัวว่าเจ้าตัวยังอารมณ์ร้อนอยู่สั่งของหวานเพิ่มไหมหรือว่าจะกลับกันเลย ใบหม่อนถอนหายใจแล้วมองหน้าคนข้างๆที่ส่งสายตาเป็นห่วงเป็นใยมาให้กันเมื่อกี้ยอมรับว่าไม่ชอบคำพูดที่ตรีภพว่ามาเท่าไหร่นัก และเธอคงเผลอทำอะไรเสียมารยาทออกไป ไม่อย่างนั้นตรีภพคงไม่รีบขอกลับตัวไวขนาดนั้นไปกินน้ำแข็งใสที่ตลาดนัดได้ไหมคะเขาอยากกินร้านป้าตุ้ยเอาสิพี่ก็ไม่ได้กินมานานแล้วเหมือนกันโอเคค่ะงั้นเขาเรียกพนักงานคิดเงินเลยนะ พอพูดเรื่องนี้แล้วทำหน้ายิ้มเชียวเป็นอันรู้ว่าใครที่ควรหยิบกระเป๋าเงินขึ้นมาและเตรียมตัวจ่ายก็เขายังไงล่ะ พี่ต้องคิดบัญชีกับเรายังไงดีฮะ วางมือลงบนศีรษะเล็กแล้วจับโยกไปโยกมาจนคนตัวเล็กได้แต่หัวเราะชอบใจ ยังไม่ต้องคิดก็ได้ค่ะไว้รวบยอดทีเดียวตอนที่คนใดคนหนึ่งแต่งงานไปแล้วแต่เขาขอผ่อนนะจ่ายเป็นก้อนคงจะไม่ไหวแน่ๆรอยยิ้มของวีรกรนั้นค่อยๆเลือนหายไปจากใบหน้าเมื่อน้องพูดออกมาแบบนั้นไปกินน้ำแข็งใสต่อกันเถอะค่ะนึกแล้วก็อยากขึ้นมาทันทีใบหมดเป็นฝ่ายลุกขึ้นและคว้าแขนวีรกรออกแรงดึงไม่มากนักเขาก็ยอมลุกแต่โดยดีทำไมถึงได้รู้สึกแปลกๆกันนะไม่รู้สิใบหม่อนหันไปมองผู้หญิงคนหนึ่งที่โต๊ะใกล้ๆกันหล่อนมองเธอกลับแถมยังลากสายตาไปมองที่วีรกรด้วย อะไร นี่มันอะไรกัน ทำไมทำหน้าแบบนั้น วีรกรถาม แล้วหันไปมองด้วยความสงสัย อ้าวอิม คราวนี้ใบหม่อนจำเป็นต้องหันไปมองคนข้างกายแทน เมื่อเขาทำเหมือนรู้จักกับผู้หญิงคนนั้นหนำซ้ำ เจ้าหล่อนยังลุกจากโต๊ะ แล้วเดินมาหาด้วยนี่สิ กลับกันแล้วเหรอคะหมอวี ครับ ว่าจะพาคนนี้แวะไปทานของหวานต่อหน้า วีรกรตอบยิ้มยิ้ม โดยชี้มือไปที่คนข้างๆ มอน นี่หมออิม เพื่อนที่ทำงานของพี่เอง อิมครับ นี่ใบมอน ที่ผมเคยเล่าให้ฟัง สวัสดีค่ะคุณอิม ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ เช่นกันค่ะน้องมอน พี่ขอเรียกแบบนี้ก็แล้วกันนะคะ ตามสบายเลยค่ะ ใบหม่อนฉีกยิ้มให้ ไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่ ว่าอีกฝ่ายจะเรียกเธอว่ายังไง ที่สนใจตอนนี้ก็คือ วีรกรนั้นควรจะพาเธอไปกินน้ำแข็งใสได้แล้ว ปล่อยไว้นานๆ เดี๋ยวเธอจะอิ่มจนไม่อยากที่จะกินต่อ ไว้เจอกันคราวหน้านะครับอิม ค่ะ ไว้เจอกันนะคะ เอมิกาได้แต่มองตามจนลับสายตา ผู้หญิงคนนั้นคือใบมอน ที่วีรกรเคยเล่าให้ฟัง เธอดูไม่ประมา ไม่เกรงกลัวใครทั้งนั้น สังเกตได้จากแววตาที่ไม่ลอกแลก อยากมองก็มอง แต่ไม่มีอะไรแอบแฝง ทั้งสองคนจับมือกัน โดยไม่สนใจสายตาของคนอื่นว่าจะคิดว่าอย่างไร น้องใบมอน ปากบอกผู้ชายคนนั้นว่าเป็นพี่น้องกับวีรกร แต่ทำไมถึงจับมือถือแขน ราวกับเป็นเรื่องปกติกันนะ หรือจริงๆแล้ว มีอะไรที่เธอยังไม่รู้อีกเยอะ อย่างน้อยๆ ก็คงจะเรื่องที่วีรกร พยายามโกหกว่าใบหมอนรับรู้ถึงความรักที่เขามีให้ แท้จริงแล้ว เขาก็แค่อยากยกเรื่องขึ้นมาอ้าง เพื่อให้เธอตัดใจก็เท่านั้น ไม่รู้เธอควรจะดีใจหรือเปล่า ที่อีกฝ่ายมองเขาเป็นพี่ชาย โดยไม่รู้ว่าคนใกล้ตัวกำลังแอบรัก หรือเธอควรจะเสียใจ ที่วีรกรนั้นหาเรื่องมาโกหกเพื่อผลักไสกันออกไป จบไปแล้วนะคะ กับเทใจใส่รักตอนที่หก เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับตอนนี้ เอมิกาเนี่ยจะมาดีหรือจะมาร้าย ทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างคะ ยังไงก็ลองเดาคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไป ยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนอ่าน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามด้วยนะคะ เจอกันตอนหน้านะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับการติดตามมากๆเลยค่ะ